สวัสดีครับ เอฟ ซี บอกว่าโชกุนดูผอมเหรอ <laughs> โชกุนดูผอมเหรอครับ ไม่ผอมนะครับ โชกุนอ้วนเหมือนเดิมนะ อ้วนเหมือนเดิม น้ำหนักเท่าเดิมนะคะ เจ็ดกิโลนะคะ โชกุนน้ำหนัก เจ็ดกิโลนะครับ ไม่ได้ผอมเลยนะครับ <laughs> ยังหล่อเหมือนเดิมครับ ต้มตกใจอะไรลูก ตกใจอะไร <laughs> ดูหน้าค่ะต้ม ต้มทำไมหล่อเงี้ยลูก หืม หืม ต้ม ต้ม <laughs> ทำไมหล่อขนาดนี้ ฮะ รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย รู้ตัวบ้างไหมว่าตัวเองหล่ออะ ฮะ รู้ตัวไหม หลับตาอีก โชกุนน้ำหนักเจ็ดกิโลนะคะ <laughs> ตัวใหญ่มาก โชกุนจะตัวใหญ่ สูงใหญ่มาก หุ่นฝรั่ง ลายข้าวเหนียวจะสวยมาก ข้าวเหนียวลายสวยมากนะลูก ข้าวเหนียวนี่เป็นแมวพันธุ์อะไรนะ ข้าวเหนียวข้าวปั้นเนี่ย ลายก็จะสวยมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นแมวพันธุ์อะไรแม่ก็ไม่รู้จักนะคะ เนี่ย ลายเขาสวย ข้าวปั้นไม่ค่อยอยู่ให้ดูลาย ดูลายข้าวเหนียวแล้วกันเนาะ ลายสวยมาก โตมาคงหล่อนะลูกเนาะ ข้าวเหนียวนี่ลายจะเยอะกว่ากว่าข้าวปั้นเลยนะคะ ลายเยอะมาก ลายจะออกชัดกว่าข้าวปั้น ลายสวยจริงๆเลยลูก หนูยิ่งโตยิ่งลายสวย ยิ่งโตยิ่งลายสวย แมวพันธุ์อะไรนะเนี่ย ดูสิ ตามดูพี่โชกุน ข้าวตัง ข้าวกล้อง ข้าวตัง ยิ่งโตยิ่งลายสวย เยอะมากเลยลายหนูลูก ข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียวครับ ดูสิ เด็กน้อยของแม่ หล่อด้วย ดูพี่โชกุน อืม ทำไมอ่ะลูก เสียงข้าวปั้นเขาสงสัยว่าโชกุนเดินทำไม มีการเฮ้อด้วย มีการเฮ้อด้วยเหรอลูกโอ้สงสัยเหรอลูก สงสัยพี่โชกุนเดินทำไม ฮะมีเฮ้อด้วยนะ ข้าวปั้นมีเฮ้อด้วยข้าวปั้นคุยเก่งอะเนี่ยยังไม่ต้องฝึกข้าวปั้นคุยแล้วแหละถ้าทางจะคุยเก่ง ตอนไลฟ์สดก็บอกว่า เอามือออกไม่ได้ มือติด กรงก็บอกออกไม่ได้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขามองตามพี่โชกุน นะอย่าตบน้องสิลูก เหนียวเหนียวครับ เหนียวครับลูก ไหนขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ